สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะขามเปียกนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมา รีวิวไมค์ไร้สายราคาถูกนะครับผมมาถูกมากเว้ยทุกคนแบบราคาแบบ120 130 บาทอะแบบ ประมาณ127มั้งผมได้แบบมาในแบบในราคาลดอะมันลดราคานะครับผมนะ ก็นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของไมค์เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะผมนะผมได้มาแบบราคาโคตรถูกอะ100 กว่าบาทอะมันเป็นไมค์ไร้สายด้วยนะ เอามาแกะกันเลยนะผมนะว่า เสียงประสิทธิภาพนะมันจะดีสักแค่ไหนนะตอนนี้คือผมใช้นะแต่ตอนนี้ผมใช้นะเป็นแบบ ไมค์ gaming ครับไมค์หูฟัง gaming ของผมอยู่นะครับผมนะนี่ดูตรงนี้นะผมนะ ผมไม่รู้ว่ามันแบบมันประสิทธิภาพมันจะดีสักแค่ไหนนะผมนะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ ผมใช้ไมค์อยู่นะตอนนี้ นี่เลยนะผมนะแบบเห็นคนเห็นใน TikTok เขารีวิวไงเว้ย เห็นใน TikTok เขารีวิวไงว่ามันแบบแบบมันโคตรถูกอ่ะกูอยากจะลองมาใช้ดูอ่ะ นี่ฮะนี่จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาแบบ เหมือนจีนจีนกึ่งจีนอ่ะแบบจีนมากอ่ะดูดิภาษาจีนหมดเลยนะทุกคนนะ แบบไทยซีนะผมเป็นของAndroid นะผมนะไม่ใช่ iPhone นะผมนะนี่ นะครับที่ผมสั่งมาเนาะเพราะว่าผมไม่มีมือถือแบบไม่มี iPhone ไงทุกคน นี่ฮะ นี่มันจะเป็นแบบ เสียบเข้า สายชาร์จอ่ะเข้าใจไหมมันจะเสียบแบบเข้าสายชาร์จอ่ะตูดสายชาร์จอ่ะทุกคนดูดิ20 เมตรนะผมนะ มันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร ระยะของมันอ่ะ20 เมตรนะผมนะเป็นเสียงแบบ โอ้โหอ่านไม่ออกว่ะ อ่านไม่ออกเว้ยทุกคนภาษาจีนนะผมนะเนี่ยภาษาจีนหมดเลยเว้ยทุกคน ดูดิโอ้มาแกะกันเลยทุกคนไป ต้องอ่านแม่งแล้วภาษาเหี้ยอะไรอ่านไม่ออก นับมาเรามาแกะกันเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูจะให้ test เสียงด้วยนะตอนนี้คือผมใช้เป็นไมค์ gaming นะผมนะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวไปไวๆเลยทุกคนอ๋อดึงแบบนี้เหรอ เอา คือแบบไม่มีกล่องไม่มีอะไรเลยนะคือแบบงองแงงมากอ่ะดูดิเนี่ย นี่มันจะใส่ได้ไหมวะ น่าจะใส่ได้นะครับผมเป็นไทซีนะครับผมนี่ โอเคนะผมนี่จะเป็นตัวไม้นะผมนะนี่เห็นไหม เขาแลบมาทำไมวะตรงเนี้ย กันน้ำเข้าเหรอทุกคน นี่ตรงนี้นะครับเขาแลบมาไม่รู้ นี่ตรงนี้จะมีกิฟต์ด้วยนะจะเป็นกิฟต์แบบนี้โคตรหล่อครับ อวยกลืนไอ้เหี้ย เขาไม่ได้จ่ายผมนะแต่ผมสั่งมาเองนะผม แล้วก็อันนึงนะครับ แกะยากแกะเย็นอย่างไรวะ สายชาร์จนะผม สายชาร์จนะ นี่จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะ สายชาร์จนะผมนี่ เอาเรื่องอยู่นะก็ให้มาครบอยู่นะในราคา120 บาท โคตรถูกไหมมึงทุกคนคิดว่าถูกไหมผมได้มาโคตรถูกเลยนะ ที่อื่นนะแบบอาจจะเป็นแบบ 400-500 นะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะผมว่า เสียงจะเป็นยังไงนะผมนะนี้แบบคุณภาพมันแบบ กองแกงมากอะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันจะแบบ เนี่ยข้างในได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะโอเคนะผมนะเดี๋ยวเรามา ถอดไมค์ gaming ลมแบบแรงนะลมแรงนะ ช่วงนี้ฟ้าอากาศไม่ค่อยดีนะผมนะลมแรงโคตรเลยเว้ยเนี่ยตอนนี้ยังลมอยู่นะครับ โอเคนะผมนะตอนนี้ก็ได้ถอดเจ้าไมค์ gaming ผมแล้วนะผมนะเดี๋ยว ผมยังไม่รู้นะว่าเสียงตอนนี้จะเป็นยังไงนะผมนะก็มือแบบลมก็มีครับอากาศก็มีนะผมนะ คือมันดึกมันเย็นแล้วอ่ะทุกคนแบบค่ำแล้วแสงก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะทุกคนนะ เป็นยังไงกันบ้างครับเสียงนะตอนนี้คือผมยังไม่ได้ใส่นะเดี๋ยวเรามาเสียบเข้ากับ มือถือกันเลยนะผมนะอันนี้คือเขาแรปไว้ทำไมวะ กูงงว่ะ แกะออกได้ไหม มันจะเสียหายไหมเนี่ยถ้าผมแกะออก กูเกะแล้วอ่ะ มันคืออะไรวะทุกคนนะผมนะเดี๋ยวเรามาเสียบใส่กันเลยนะผมนะเสียบใส่มือถือกันเลยนะผมว่าเสียงจะเป็นยังไงเนาะโอเคนะผมนะ ตอนนี้ก็ เชื่อมต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะเป็นสีเขียวนะครับเนี่ย โอเคนะผมนะเรามาเสียบใส่กันเลยนะครับ โอเคนะผมนะตอนนี้คือลมแรงมากเลยนะผมลมแรงมากเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาเทสเสียงกันเลยนะผมนะนี่เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนะแต่ผมยังไม่รู้นะว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงเนาะก็คือ ก็นั่นแหละนะผมนะผมจะ ไปยืนอยู่ที่คันนานะผมนะว่า20 เมตรเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะผมนะสำหรับคุณภาพของไมค์ตัวนี้นะผมนะคันนาตรงนั้นไหมครับเนี่ยคันนาเดี๋ยวตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะไป ตรงนั้นให้ดูนะว่าเสียงมันยังถึงอยู่หรือเปล่านะผมนะโอเคนะไป ปัญหามาจากกล้องแล้วนะครับ มาถึงที่คันนาที่หนึ่งแล้วผมจะไปอีกคันนาหนึ่งนะผมว่าเสียงมันยังจะ มีอยู่หรือเปล่านะผมนะ ตอนนี้คือผมมาถึง คันนาแล้วนะผมนะเดี๋ยวขอดูก่อนโอเคยังสีครับ ผมมาถึงแบบคันนาตรงนี้แล้วนะผมนะนี่คันนาสูงตรงนี้ครับ โอเคผมไม่รู้ว่าทุกคนยังจะได้ยินอยู่หรือเปล่านะผมตอนนี้ผมพูดอยู่นะ เดี๋ยวเราไปอีกนิดนึงนะผมมาแต่ถึงแป๊บเลยนะผม เอาตรงนี้ นะ อ่ะ ผมคิดว่าตรงนี้ก็ไกลมากเลยนะผมนะ ทุกคนเห็นผมไหม น่าจะเห็นผมแหละนะ มันก็ยังสีเขียวอยู่นะ โอเคนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเขาปลูก เขาเรียกว่าอะไร ปลูก ลูกฟักอะ มะฟักอะ เออ ทุกคน แต่ไม่มีนะ โอเคนะผมนะ เดี๋ยวเรากลับไปกันก่อนเลยนะครับผม เพราะว่า ผมคิดว่ามันไกลเกินไปนะครับผม มัน 20 เมตรนะ ยังเชื่อมต่ออยู่หรือเปล่า ตอนนี้คือยัง เชื่อมต่ออยู่นะทุกคน เสียงดังไหม ทุกคนคิดว่าเสียงดังไหม ผมก็ว่าเสียงดังอยู่นะ แต่ก็รู้สึกว่าไมค์อะ ก็รู้สึกว่ากล้องอะไกลเกินไปละ เออ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมนะ โอเค ก็มารีวิวให้แค่นี้แหละนะครับผมนะ แต่ผมยังไม่รู้เสียงของมันนะ เพราะว่า ผมยังไม่รู้เสียงของมันนะครับผมนะ เพราะว่าแบบนั่นแหละ คือยังแบบอัดอยู่นะผมนะ ก็นี่แหละครับผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเสียงเนาะ เออ ดีไม่ดีก็คอมเมนต์มาหน่อยนะผมว่าเสียงมันเป็นยังไงนะผม น่าใช้หรือเปล่านะครับผม ปกตินะมันแบบราคาแบบ 400-500 เลยนะ เออ 400-500 นะใน TikTok อ่ะ แต่ผมได้มาใน Lazada ไงทุกคน ใน Lazada แบบหาแม่งจนแบบราคาเหลือ 100 กว่าบาทอะ มึงคิดดูเอา เออ <laughs> แม่งบ่นไปเรื่อยเปื่อยนะผมนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ พอไว้เพียงเท่านี้นะผมนะ ถ้าชื่นชอบฝากคนละหนึ่งไลค์นะผมนะ หนึ่งติดตามก็ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะผมนะ เสียงผมแบบอาจจะแบบแปลกๆ หูแปลกตาเลยเนาะ <laughs> เสียงแบบโคตรเหี้ย เออ คนตัวเล็กแต่แบบเสียงแบบเสียงโคตรใหญ่อะ เออ มึงดูเอา คิดดูเอาแบบเสียงไม่ได้หวานนะ ประจำผมเลยนะก็นะ ใต้กอไผ่นะผมนะ ที่รีวิวของอะ เออ คิดดูเอา โอเค ใครที่ชอบก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามก็ด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม บาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไป โอเค